สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังที่เคารพทุกท่าน วันนี้มาพบกันอีกเช่นเคยกับช่องของเรา ในเรื่องของการทำนายดวงชะตาชีวิตนะครับ อย่าลืมนะครับ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของเราด้วยนะครับ เพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิต และโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟัง และการนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวัน สำหรับวันนี้ก็เป็นการทำนายดวงชะตาประจำวันที่ 3 ถึงวันที่ 9 เดือนกุมภาพันธ์ ปีพุทธศักราช 2568 สำหรับการทำนายดวงชะตานี้เป็นคำทำนาย 7 วัน ล่วงหน้าในอนาคตนะครับ คนเกิดวันอาทิตย์ แรงขับเป็นสิ่งที่ดีเมื่อเป็นเรื่องของหัวใจ ความก้าวร้าวเป็นอีกเรื่องหนึ่ง นี่คืออันตรายที่แฝงอยู่ พลังงานที่รวมกันนั้นทรงพลังมาก จนคุณอาจแสดงพฤติกรรมเหมือนผู้พิชิต และกลายเป็นผู้เผด็จการทันที จะเป็นการดี หากคุณสามารถกระตือรือร้น และการกระตือรือร้นโดยไม่กดดันคนรักของคุณ พยายามอย่าเป็นคนเผด็จการ และชอบใช้อำนาจ ช่วงนี้ที่ทำงานมีบรรยากาศที่ตึงเครียดมาก ภายใต้อิทธิพลของจิตใจของคุณเอง บางคนทำงานอย่างไม่เกิดผล ในขณะที่บางคนทำตัวเป็นคนสำคัญ ซึ่งดูเหมือนจะอยู่ถูกที่เสมอ คุณไม่สนใจใคร และ ก็ตัวอยู่กับตัวเอง ทำงานของตัวเองต่อไป ถือเป็นการตัดสินใจที่ชาญฉลาด ที่ช่วยให้คุณผ่านวันไปได้อย่างสงบสุข ในด้านนี้ของชีวิต คนเกิดวันจันทร์ ชีวิตส่วนตัวของคุณอยู่ในสภาวะที่เปลี่ยนแปลงและไม่แน่นอนอย่างต่อเนื่อง ภายใต้อิทธิพลของดวงจันทร์ คุณรู้สึกไม่สบายใจกับคนใกล้ชิด และการขาดความมั่นใจจากพวกเขาทำให้คุณรู้สึกถูกกักขังมากขึ้น ผู้คนอาจใช้คำพูดที่สุภาพ แต่สำหรับคุณ พวกเขาทั้งหมดดูไม่จริงใจ หรือไม่เหมาะสม อย่าท้อแท้ และอย่ามองหาด้านลบของทุกสิ่งเสมอไป เหนือสิ่งอื่นใด พยายามทำความเข้าใจว่า 5. ทำไมคนที่คุณรักจึงแสดงความรักที่มีต่อคุณในลักษณะที่อ้อมค้อมเช่นนี้ คุณรู้สึกไม่มั่นใจในความทะเยอทะยานในอาชีพของคุณ บ่งบอกถึงสถานการณ์ที่ยากลำบาก ความพยายามที่จะจัดการข้อตกลงบางอย่างที่ขึ้นอยู่กับคำโกหก ระวังคำสัญญาที่เป็นเท็จที่คุณอาจได้รับ หรือที่คุณเองอาจให้ไว้กับลูกค้าหรือเพื่อนร่วมงาน ในท้ายที่สุด มันจะไม่หลอกใคร ดังนั้นทำไมไม่เล่นตามตรง คนเกิดวันอังคาร ในชีวิตส่วนตัวของคุณ ความแข็งแกร่ง และความยุติธรรมจะเสริมสร้างความสามารถในการเข้าใจสิ่งต่างๆของคุณ และสิ่งนี้จะทำให้คุณมีอำนาจเพิ่มขึ้นในกลุ่มเพื่อนของคุณในช่วงนี้ ใช้ความมุ่งมั่น และความจริงใจของคุณ เพื่อแก้ไขปัญหาในสภาพแวดล้อมรอบตัวคุณ และเพื่อปรับความคิดเห็นที่แตกต่างกัน กับคนที่คุณมีความสัมพันธ์ใกล้ชิดด้วย ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น คุณจะรู้สึกว่าคุณเป็นส่วนหนึ่งของวงสังคมของคุณ และคุณจะใช้ความเฉลียวฉลาดของคุณ เพื่อสร้างความสามัคคีรอบด้านอีกครั้ง ในด้านอาชีพ คุณมีแนวโน้มที่จะสงสัยในความสามารถ และการตัดสินใจของตัวเอง ภายใต้อิทธิพลที่ทำให้ไม่มั่นคงของคนรัก เป็นเรื่องดีที่ความยุติธรรมจะปรากฏตัวขึ้น และให้การสนับสนุนที่กระตือรือร้นแก่คุณ ซึ่งจะช่วยให้คุณทำโครงการของคุณ ให้สำเร็จลุล่วงได้ คุณไม่รู้สึกสบายใจบ้างหรือ ที่ในที่สุดก็ได้เห็นการเซ็นสัญญาที่ใช้เวลานานมาก แต่แน่นอนว่าคุณต้องยอมรับว่าทุกอย่างออกมาดีกว่าที่คุณกล้าหวังมาก คนเกิดวันพุธ คนที่คุณรักและใกล้ชิดคุณ ทำให้คุณรู้สึกไม่สบายใจ เนื่องจากอารมณ์ไม่ค่อยดีเหมือนปกติ ด้วยความก้าวร้าวที่เกิดจากคุณ คนรอบข้างคุณจึงรีบนำเรื่องคุยไปสู่หัวข้อที่น่าอึดอัด ซึ่งอาจทำให้เกิดอาการโต้เถียงที่ดูเดือดขึ้นได้ คู่ครองของคุณมักจะหยิบยกเรื่องเก่าๆขึ้นมาพูด เพื่อนของคุณก็มักจะหยิบยกปัญหาที่กวนใจคุณขึ้นมาพูด อย่าเข้าร่วมในเกมที่น่าเบื่อนี้เลย ช่วงนี้ทางออกเดียวคือ หลีกเลี่ยงให้ดีที่สุด ที่ทำงาน นี่ไม่ใช่วันที่ดี ที่จะหยิบยกหัวข้อที่ละเอียดอ่อนมาพูดคุย มันกำลังสร้างบัญ อากาศแห่งความขัดแย้งในสภาพแวดล้อมการทำงานของคุณ ดีที่สุดคืออย่าเริ่มการสนทนาที่ไร้ชีวิตชีวา และอย่ายืนกรานในมุมมองของคุณ เมื่อคุณต้องจัดการกับคนที่ใจแคบ หรือหัวรั้น แทนที่จะเข้าร่วมในการต่อสู้ จงถอยกลับเข้าไปในเปลือกของคุณเอง หากคุณทำได้ คนเกิดวันพฤหัสบดี คุณเป็นที่รักมาก บางทีคุณอาจไม่รู้ตัว เพราะอิทธิพลของคนรักที่คอยทำให้ทุกอย่างไม่มั่นคง มักจะทำให้ทุกอย่างดูคลุมเครือ แต่คุณควรทราบว่า คุณมีระบบสนับสนุนที่มั่นคงมาก เทวดาเป็นตัวแทนของเพื่อน ญาติ หรือคนสำคัญที่ยินดีรับฟังเมื่อคุณ รู้สึกต้องการเปิดใจและระบายความรู้สึกออกมา จงจำไว้ว่า คุณไม่ได้อยู่คนเดียว และทิ้งความไม่แน่นอนเหล่านั้นไป แทบไม่มีอะไรจะทำให้คุณหงุดหงิดได้ในช่วงนี้ความสัมพันธ์ ระหว่างดวงจันทร์ และเทวดาบ่งบอกถึงความมั่นใจในตัวคุณอย่างมาก และความสามารถของคุณในการค้นหาวิธีแก้ปัญหาที่สร้างสรรค์ และชาญฉลาดสำหรับปัญหาใด ๆ ที่คุณพบเจอ แม้ว่าคุณจะอ่อนไหวเกินไปเล็กน้อย แต่คุณก็รู้วิธีที่จะรักษาความสงบภายนอก ภายใต้สถานการณ์ใด ๆ ก็ได้ ทำให้คุณตอบสนองได้อย่างถูกต้อง คุณสร้างแรงบันดาลใจให้เกิดความมั่นใจ คนเกิด เดวันศุกร์ระวังอย่าตั้งความหวังไว้สูงเกินไปกับเรื่องของหัวใจในช่วงนี้ การจับคู่ของดาวคนโง่และดวงจันทร์บ่งบอกว่า ความหวังของคุณอาจจะสูญสลาย คุณมีแนวโน้มที่จะยกย่องคนที่คุณรักในอุดมคติ แต่ความเป็นจริง จะแสดงให้เห็นว่าคุณลงทุนกับพวกเขา หรือกับความสัมพันธ์ของคุณมากเกินไป ซึ่งเป็นสาเหตุว่าทำไมคุณจึงเสี่ยงต่อการผิดหวัง จำไว้ว่าไม่มีใครสมบูรณ์แบบ ในวงการอาชีพ ดาวคนโง่บ่งบอกถึงความยากลำบากมากมาย ที่เกี่ยวข้องกับทัศนคติที่ละหลวมเกินไป หรือการบริหารจัดการที่ไม่ดีของใครบางคน หรือคนอื่นๆ เมื่อเผชิญกับปัญหาเหล่านี้ แนวโน้มแรกของคุณ คือหนีความรับผิดชอบทั้งหมด และเก็บตัวเพื่อพิจารณาสถานการณ์ คุณไม่มีความกล้าหาญหรือศรัทธาในตัวเองเพียงพอที่จะจัดการกับสิ่งที่อาจเกิดขึ้น คนเกิดวันเสาร์ในปัจจุบันนี้ ปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นกับอุปกรณ์สมัยใหม่ สามารถเกิดขึ้นได้หลายกรณี คอมพิวเตอร์อาจขัดข้อง พัง หรือช้ามาก นอกจากนี้ คุณอาจประสบปัญหาในการติดต่อบุคคลที่คุณต้องการพูดคุยด้วย อย่าด่วนสรุป เพราะจะไม่เกิดประโยชน์ใดๆ โทรหาช่างเทคนิคแล้วจัดการให้ พรุ่งนี้ทุกอย่างจะกลับมาเป็นปกติ จำไว้ว่าคุณไม่ได้อยู่คนเดียว และทิ้งความไม่แน่นอนเหล่านั้นไป คุณจะสามารถพิสูจน์ทักษะอันยอดเยี่ยมของคุณ ในฐานะนักเจรจาต่อรองได้ ความสามารถในการวิเคราะห์สถานการณ์อย่างเข้มงวด และเป็นกล หางจะช่วยให้คุณเข้าใจแม้แต่ปัญหาที่ซับซ้อนได้อย่างรวดเร็ว ดังนั้น ส่วนใหญ่แล้ว ผู้คนจะหันมาหาคุณ เมื่อต้องการคำแนะนำในเรื่องใด ๆ คุณกำลังพัฒนาเป็นผู้รู้ในแง่มุมหนึ่ง ก็จบกันไปแล้วสำหรับคำทำนายในเรื่องของการทำนายดวงชะตาชีวิตนะครับ อย่าลืมนะครับ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของเราด้วยนะครับ เพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิต และโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟัง และการนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวัน สำหรับวันนี้ก็เป็นการทำนายดวงชะตา ประจำวันที่ 3 ถึงวันที่ 9 เดือนกุมภาพันธ์ ปีพุทธศักราช 2568 สำหรับการทำนายดวงชะตานี้ เป็นคำทำนาย 7 วัน ล่วงหน้าในอนาคตนะครับ มาพบกันอีกในวันจันทร์หน้าครับ แต่ถ้าท่านยังสงสัยในคำทำนายนี้ ก็สามารถกลับมา ฟังต่ออีกได้หลาย ๆ รอบนะครับ หรือถ้าหากมีข้อสงสัยใด ๆ หรืออยากให้ทำนายทายทักในเรื่องใด ๆ อีก คุณสามารถพิมพ์สอบถามมาในช่องทางของช่องเราได้เลยนะครับ เรายินดีที่จะตอบคำถาม หรือคำทำนายให้คุณครับ การตีความคำพยากรณ์เป็นเพียงแนวทางหนึ่งเท่านั้น ผลลัพธ์ที่แท้จริงขึ้นอยู่กับการกระทำและการตัดสินใจของคุณเอง ขอให้โชคดีกับการเดินทางในชีวิตของคุณ คำพยากรณ์เป็นเพียงแนวทางไม่ได้หมายความว่าจะเกิดขึ้นจริงเสมอไป การกระทำของเราเองมีส่วนสำคัญในการกำหนดอนาคต ความเชื่อมั่นในตนเองเป็นสิ่งสำคัญในการผ่าน พ้นอุปสรรค การทำนายเป็นเพียงแนวทาง ไม่ได้หมายความว่าจะเกิดขึ้นกับทุกคนเสมอไป การแก้ไขปัญหา ควรใช้เหตุผลในการแก้ไขปัญหา ควบคู่ไปกับการทำตามคำทำนาย การปรับใช้ในชีวิตประจำวัน การวางแผนใช้คำทำนาย เป็นแนวทางในการวางแผนชีวิต และธุรกิจ การพัฒนาตนเอง ใช้เป็นแรงบันดาลใจ ในการพัฒนาตนเองให้เข้มแข็งขึ้น การสร้างความสัมพันธ์ ใช้เป็นเครื่องเตือนใจ ให้ระมัดระวังในการสร้างความสัมพันธ์กับผู้อื่น วันนี้ขอขอบพระคุณทุกๆท่านนะครับ สวัสดีครับ